สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมครับจิ๋วครับจากช่องไก่เทอร์โบ วันนี้รายการสแต็กแดกห่าครับจะพาท่านผู้ชมมา อ่า กินโจ๊กนะครับ เป็นโจ๊กเจ้าหนึ่งนะครับปากซอยนะครับ อ่าประชาอุทิศ แปดสิบเก้านะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่า อ่าหน้าตาของโจ๊กนี่จะเป็นยังไงนะครับ
สนับสนุนรายการโดยน้ำหอมตาเด็กหญิงเนยเนย เสน่ห์หอมเย้ายวนชวนหลงไหล สนใจสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอท เจ็ดสองสี่ ที อี เอช พี เอส หรือโทร ศูนย์หกสาม สามห้าหก หนึ่งสี่สองห้า ศูนย์แปดศูนย์ เจ็ดแปดสอง สองหกสี่เจ็ด หรือลิงก์ใต้คอมเมนต์คลิป
เอ่อโจ๊กถ้วยหนึ่งครับ
ค่ะ
เป็นโจ๊กพิเศษนะครับผม
ได้
โอเคครับพอดีผมมาจากรายการสแต็กแดกห่านะครับผมพอดีผมมากินสองสามรอบแล้วผมรู้สึกว่ามันแปลกแล้วก็อร่อยดีนะครับผมอ่าคุณพี่เปิดมานานหรือยังครับตรงนี้ครับขายที่ขาย
น่าจะเก้า
ขายจริงเกือบยี่สิบปีแล้วนะครับผม อ๋อ ปกติขายตรงไหนนะครับแต่ก่อนนะ ที่สิบสิบปีก่อนนะอ่าบอกท่านผู้ชมหน่อยได้ไหมครับว่าเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ตีห้าสิบห้า
ตีห้าสิบห้านะครับ
ประมาณถ้าตีห้าครึ่งจะจะพร้อมมาก ค่ะ
ประมาณตีห้าครึ่งนะครับ
ประมาณนั้นจ้ะ
ครับผมแล้วก็ปิดขายถึงกี่โมงครับ
ถ้ามีก็จะสิบโมงแต่ถ้าหมดแล้วก็หมดเลย
โอเคครับผมนะครับ
กันเลยค่ะเนี่ยมุมนู้นเลย
ใกล้เลย อ๋อครับผมทางนี้ครับแล้วขายวันนี้เก้าปีสิบปีแล้วครับ
ใช่ ใช่
โอ้
น้องเขาเอาพิเศษชามหนึ่ง
เอาพิเศษครับผม
ได้
ผมเห็นมันอร่อยดีนะ
นี่นะครับสำหรับ โจ๊กนะครับที่เราสั่งมานะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็มี เห็ดมีกระเพาะมี หมูเด้งแล้วก็มีตับนะครับมีไข่นะครับ
มาครับ เดี๋ยวเรามา กินกันเลยนะครับ จากที่ถ่ายให้ดูนะครับก็ อันนี้ผมสั่งพิเศษนะครับผม ก็จะได้เยอะมากเลยนะเหมือนแทบจะกินไม่หมดเลยนะครับ ความพิเศษของร้านนี้ก็นะครับ จะมีตัวนี้นะครับเป็นเห็ดหอมนะครับ นี่อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกนะครับ มีเห็ดหอมนะครับ แล้วก็ ก็เหมือนโจ๊กทั่วไปมีตับมีกระเพาะอาหารนะครับ แล้วก็มีหมูเด้งนะครับผม แต่ว่า ตัวเห็ดหอมเนี่ยจะช่วยมันจะทำให้แบบความรู้สึกกินเวลาเรากินใช่ไหมครับมันจะจะมันได้ความรู้สึกที่ว่าหอมอร่อยมากเลยนะครับผม นะครับเราเดี๋ยวกินเลยนะครับ คือรสชาติของโจ๊กเนี่ยคือเขาจะมีการ เหมือนกับการต้มใส่น้ำซุปอะครับมันไม่ใช่ข้าวเปล่าๆครับ คือข้าวเปล่าๆมันก็มีรสชาตินะครับความเข้มข้นของน้ำซุปอยู่นะครับ อันนี้ทางร้านก็จะมีน้ำนะครับ มีน้ำดื่มบริการนะครับผม น้ำดื่มบริการตัวเองครับมีมีแก้วให้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นแก้วแบบนี้นะครับ ก็ ถามว่าอันนี้ราคาถ้วยถ้วยนี้นะครับ พิเศษนะครับ พิเศษเนี่ยราคาแค่สามสิบห้าบาทนะครับผม ก็ใครที่อยู่แถวๆนี้นะครับแถวๆประชาอุทิศนะครับผมหรือว่า แถวคู่สร้างนะครับผมก็สามารถลองกินได้ อันนี้อยู่ที่ซอยประชาอุทิศแปดสิบเก้านะครับ ปากซอยเลยนะครับผมอาจจะขายตอนช่วงเช้าก็เปิดประมาณน่าประมาณตีห้านะครับ เปิดตีห้า เปิดประมาณช่วงตีห้าขายถึงประมาณ สามโมงนะครับผมก็จะหมดพอดีนะครับ คือผมชอบตรงนี้ครับ ผมรู้สึกว่ามันอร่อยนะครับไอเห็ดตัวนี้ครับ มันจะผมไม่เคยกินนะครับ แล้วมันก็รู้สึกว่ามัน มันใช่ครับ เนี่ย มัน มันอร่อยเห็ด มันมีความนุ่มนะครับ ผ่านการต้มผ่านการต้มการตุ๋นมาอย่างดีนะครับ ให้เราเติมซอสหน่อยอืม เรากินเห็ดก่อนเลย ถ้าสมมุติว่าโจ๊กมันร้อนนะครับให้เราจิบน้ำไปก่อนเป็นเคล็ดลับนะครับ อืม พอปากเราเย็นแล้วเราซดได้เลย แต่หลายคนกินโจ๊กจะชอบใส่ซอสนะ แต่ผมไม่ชอบ ซอสผมชอบกินซีอิ๊ว นะครับ ใส่ซีอิ๊วมันจะไม่รู้สึกไม่คาวถ้าเป็นถ้าเป็นซอสมันจะคาว ครับ ส่วนหมูเด้งของทางร้านก็ จะมีรสชาติที่ อ่ามันจะมีรสชาติในตัวครับหมูเด้ง เนี่ยครับ ก็ได้หลายชิ้นอยู่นะครับจากสามสิบห้าบาทนี่ถือว่าได้เยอะเลยนะครับเกินราคาครับผมอันนี้หมูเด้งครับ ส่วนนี้เห็ดหอมครับ เห็ดหอมไม่ได้ประมาณสี่ห้าชิ้นครับผม บุยร้อน แต่ว่าผมเป็นคนกินของไม่ค่อยปรุงอะ โจ๊กก็ไม่ปรุงก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ปรุงนะครับ ถ้าใส่พริกสักหน่อยนี่จะแจ๋วมากเลยนะดูแล้วครับ ขั้นตอนสำคัญ นี่ ไข่ ครับ เหมือนไข่ต้มแหละ เหมือนไข่เหมือนเหมือนเหมือนไข่ลวกแหละ ก็โดยรวมแล้ว อร่อยนะครับ ผมก็จะถ่ายแต่ละแต่ร้านที่มันอร่อย ก่อนนะครับ เอาแต่ร้านที่มาเคยเคยกินก่อนก็เป็นแบบการแนะนำอ่าร้านให้ อ่าลูกค้าหรือว่าท่านผู้ชมได้มากินตามนะครับผมว่ามันมีความอร่อยแล้วก็จะได้เป็นบอกเป็นการบอกข่าวให้รู้ว่ามันอร่อยนะครับ ส่วนร้านอร่อยร้านไม่อร่อยเนี่ยผมยังไม่ได้ไปนะครับเพราะผมก็ไม่รู้ว่าตรงไหนมันไม่อร่อย ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำนะครับผมจะได้มีกำลังใจไปถ่ายคลิป ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผม ก็คลิปนี้ก็กลับมาสวัสดีครับ